หมูเดินทาง
สวัสดีครับ พบกับ Vlog หมูเดินทาง คลิปแรกอาจจะไม่ได้เป็นการเดินทาง กลับมาพบโควิดระลอกใหม่ เก็บตัวครับ อยู่บ้านเหงาหงอย ออกถ่ายคลิปออกแรกไม่ได้ อยากถ่ายมาก ในเมื่อสร้างเพจไว้แล้ว ก็ขอเทสการทำคลิปแรกของช่องหน่อยนะครับ คลิปแรก ไม่รู้จะทำอะไรดี เปิดคลิปมาขนาดนี้ เอาของใกล้ตัวดีกว่า ช่วงนี้อยู่กับบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูเก็บบ้าน เก็บตัว ไปค้นพบว่า ของดองเราก็อยู่เยอะเหมือนกัน ก็เลยวันนี้จะลองแกะกรุของเก่า เรียกได้ว่า <laughs> ดองเค็มมาเป็นปีๆเลยทีเดียวเชียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคลิป เรามาดูกันดีกว่าว่าของเก่าตัวแรกนั้นจะเป็นตัวอะไร ก็ไปเจอเจ้าตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เวอร์ สามจุดศูนย์ ดองไว้จะสองปีละ ไม่มีเวลาต่อสักที ถ้าไม่ได้ติดช่วงโควิด ก็เรียกได้ว่าความพิเศษของเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเด่น เพราะว่าตัวใหม่ๆก็ออกมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Perfect Grade ตัว Diecast แล้วก็ตามมาอื่นๆอีกมากมาย เพราะปู่ของกันดั้มหรือลูกรักเจ้าตัวนี้ มีมาเรื่อยๆทุกปีมาตลอด แต่นี่ก็น่าจะเป็นตัว Master Grade ตัวหนึ่งที่ผมว่าใช้ได้ พร้อมแล้วไปต่อกันดีกว่า ครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ กับการต่อกันพาเจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ตัวนี้นะครับ ใช้เวลาเกือบค่ำมืดเลยทีเดียวเชียว มืดแล้ว ก็ความพิเศษของมันของตัวนี้ก็สามารถใส่ไฟเปิดได้นะครับ ใช้เวลาในการต่ออยู่พอสมควร ลากมาตั้งแต่ตอนบ่ายถึงมืดเลยทีเดียว เอาคร่าวๆเพื่อให้ทุกคนได้ดูวันว่างๆในช่วงเปิดกรุของดองในวันนี้ ก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นการป้ายยาหรือว่าจะส่งเสริมให้คนที่ชอบ หรืออยากหาอะไรสะสมนั้น มาหาซื้อหาอะไรแล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยนะครับ จากรายละเอียดในการต่อเจ้าตัว เอ็ม จี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ตัวนี้ถือว่าต่อสนุก ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายกันดั้มหรือคิดที่อยากจะลองต่อ ก็อาจจะแนะนำเป็นพวก เอช จี เริ่มต้น หรืออยากจะขยับเก่งขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเกรด อาร์ จี แต่ส่วนตัวที่ผมต่ออยู่นี้ก็จะเป็นเกรดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะเรียกว่า เอ็ม จี ด้วยความที่สถานการณ์โควิดช่วงนี้ระบาดอีกระลอกหนึ่ง ทำให้การเดินทางไปไหนมาไหนลำบากมากขึ้น ไม่ว่าจากการออกจากบ้าน อยู่บ้านครับ ดีที่สุด แต่เมื่อสาเมื่อไหร่ Vlog หมูเดินทาง อาจจะได้ออกไปสู่โลกกว้าง โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ขอบคุณที่รับชมรับฟังดูคลิปเปิดตัว Vlog แรกของหมูเดินทาง มันเป็นคลิปเปิดตัวคลิปแรกด้วย มีอะไร คอมเมนต์ ติชมกันได้ ไม่ว่าจะช่องทางไหนที่เพื่อนๆสามารถแอดติดตามกันมาได้ ไว้ Vlog หน้า คลิปหมูเดินทางจะมีคอนเทนต์หรืออะไรมาให้ผู้ชมเพื่อนๆได้ดูกันอีก อย่าลืมนะครับ มีใจให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ได้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ